สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Boss Superbike นะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรจะรีวิวนะ ผมก็เลย จัดมา อ่ะเพื่อนๆที่เป็นสาย เครื่องมือช่างนะครับ ผมนำเสนอกรรไกรนะครับ เป็นสิ่งที่ธรรมดามากแต่ว่า มันก็ต้องมีครับ <laughs> ต้องมี มันจะต้องมีนะครับ ไม่มีไม่ได้ อันนี้คือกรรไกรยี่ห้อของ Scotch นะครับ Scotch นี่ก็ อยู่กับ 3M นั่นแหละครับ ก็เหมือนกรรไกร 3M นั่นแหละ แต่เขาจะเป็นพวก Scotch นะครับ พวกอะไรอะเทป ต่างๆนะครับไอ พวกเทปกาว นู่นนี่นั่นนะครับ 3M Scotch อะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกัน ก็เจ้านี่จะเป็น เหล็กนะครับ นี่ เป็นเหล็ก ก็เนื้อดีนะครับ เหล็กเนื้อดีประมาณนึง ตรงคมก็จะชุบแข็งนะครับ นี่เพื่อนๆจะเห็น อันนี้มันจะเลอะนะครับ <laughs> ผมตัดหลายอย่างนะ ตัดแล้วบางทีก็ทิ้งไม่ได้ล้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเลอะ มันไม่ใช่คราบสนิมนะครับ แต่มันเป็นคราบเหมือน คราบมันคราบยางคราบกาวอะไรอย่างเงี้ย ผมตัดไปทั่วเลยอะ แล้ว feeling เนี่ยลื่นมาก เห็นไหมได้ยินเสียงไหม ดูดิ ลื่นมาก ตัวด้ามจับนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางแข็งนะ เนี่ย พลาสติกแข็ง เป็นพลาสติกแข็งเลย แล้วก็มียางรองสีแดง แข็งๆนะครับ ขันน็อตหนึ่งตัวยึดกับหมุด ส่วนตรงส่วนแดงๆเนี่ยครับ ตรงที่เราจะเอามือเข้าไปเนี่ย จะเป็นยางนิ่มเลย เนี่ย ตรงนี้นิ่ม คือมันก็เป็นยางแข็งนะครับ แต่ว่ามันจะ soft ๆหน่อย นิ่มๆอ่ะ สบายอ่ะ จับสบาย แล้วถ้าจับกรรไกรเนี่ย เห็นไหม ใส่เข้าไป3นิ้ว ตรงนี้1นิ้ว แล้วตรงนี้จะมี นิ้ว control เห็นไหม คือถ้าจับกรรไกรถูกต้องนะครับ เราจะ mark สีแดงทุกจุดพอดีเลย คือบางคนจับกรรไกรแบบนี้เลย คือถามว่า มันผิดไหม มันก็ไม่ผิดครับ แต่ว่ามันก็จะใช้ลำบากเวลา control กรรไกร ถ้าอย่างเงี้ยเราจะ control กรรไกรซ้ายขวาหน้าหลังได้นะครับ หยุดได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือควรจะจับแบบนี้ วิธีจับกรรไกรที่ ได้ประสิทธิภาพที่สุดนะครับ เนี่ยเราจะตัด เดี๋ยวเรามาดูความคมนะครับ อันนี้ผมใช้มาสักพักแล้วนะ ผมก็ ตัดมาหลายอย่างแล้ว เดี๋ยวตัดให้ดู เห็นไหมคม แต่ถ้าเอาไปตัดผ้าไม่เหมาะนะครับ มันไม่ใช่กรรไกรตัดผ้านะ แต่ถามว่าตัดได้ตัดอะไรได้ไหม แต่ถ้าไปตัดผ้าจริงจังต้องซื้อกรรไกรตัดผ้านะครับ อันนี้ก็ตัดกระดาษ ตัด นู่นนี่นั่นนะครับ เขาเรียกว่ากรรไกรอเนกประสงค์นั่นแหละ ตัดนู่นตัดนี่ เห็นไหมคม มันเป็น กรรไกรที่ไม่ได้แพงมากแต่คุณภาพดีนะครับ คุณไม่ผิดหวังแน่นอน ผมก็ไม่รู้จะซื้อยี่ห้ออะไรนะ ผมเห็นอันนี้มันดูแข็งแรงดูสวย คือผมไว้ใจผลิตภัณฑ์ของ Scotch อยู่แล้วนะครับ เวลาใช้งาน ดีมากเลย พวกกรรไกร Scotch เทปอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าดูอย่างกาว สองหน้าอย่างเงี้ยเหนียวมาก ของ 3M นะ ตัดให้ดูเลย โคตรคม นี่ก็ใช้มาสักพักแล้วนะ คุ้มค่าครับ ลองไปซื้อมาใช้ดูนะ แต่ผมว่าหลายๆคนที่เคยทำงานแบบ อะไรอะ งาน ตอนสมัยเรียนนะครับ ถ้างบถึงหน่อยก็จะซื้อพวกนี้ใช้ แต่ถ้างบไม่ถึงก็ส่วนใหญ่ก็ซื้อ20 บาทนะครับ 10 บาท 20 บาทใช้นะ เนี่ย อันเนี้ยก็จะยกตัวอย่างเนี่ย อันนี้ก็เป็นของ Scotch นะครับ อันเนี้ยผมเอาไปติดกล้องที่หมวกกันน็อกติดแบบ โอ้โห อย่าง ทนอ่ะ เอาไปติดราวห้อยผ้าก็ได้นะครับ ติดพระในรถติด คือมันอเนกประสงค์มากครับ เนี่ย Scotch 3M คือแบบ ของมันดีอ่ะ ของมันขายได้ตัวของมันเองนะ หมุดตรงนี้เราก็สามารถแบบถ้ามันหลวมเราก็ไขเข้าไปได้นะครับ แต่อย่าไขแรงมากนะ ระวังไอ้หมุดพลาสติกมันจะแตกได้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมี น็อตตัวเมียอยู่ข้างในหรือเปล่านะ หรือว่ามันเป็นแค่พลาสติกเกลียวอ่ะ ต้องระวังนะครับ แต่ตรงนี้นิ่ม เนี่ย ตรงสีแดงเนี่ยนิ่ม เนี่ยผมกดให้ดู เอาเล็บจิกให้ดู นิ่ม นิ่ม นี่เล็บยาวนี่ยังไม่ได้ตัดเล็บเลย เวลาใส่ถุงมือขับรถก็จะลำบากนะ เพราะไอ้เล็บมันจะไปชน ไอ้เนี่ยมันจะนิ่ม เวลาเราใส่ไปปุ๊บ ท่านี้เลย ท่านี้ดูไว้นะครับ ท่านี้ ปั๊บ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  ตัดให้ดูอีก โอ้โห เหลือหลายครับ ก็ คลิปนี้ ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็มารีวิวกรรไกรให้ดู เพื่อนๆก็บางคนก็อยากรู้นะครับ ว่าเอ้ยเครื่องมือช่างเนี่ย ผมใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยแบบกรรไกรผมก็ใช้จริง ผมก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ายี่ห้อนี้โอเค แล้วผมจะเก็บให้ดูปึ๊บนี่เห็นไหมผมก็เก็บนะครับ มันเป็นของที่จำเป็นนะครับ ดูเหมือนไม่จำเป็นแต่มันจำเป็น มีดีกว่าไม่มีนะครับ เว <laughs> ลาจะใช้ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ